ไปทานโจ๊กหม่าล่าที่ตำหนักจีนย่านบางใหญ่กัน เป็นร้านแถวบ้านที่บังเอิญขับรถผ่าน ก็เลยไปเปิดรีวิวดู แล้วเห็นว่าน่าทานมาก ชื่อว่าร้าน sukigarden ทางเข้าร้านคือเล็กมาก แต่พอเข้ามาแล้วเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในประเทศจีนที่ไหนสักที่หนึ่ง พอได้โต๊ะก็เปิดดูเมนูกัน ดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นร้านสุกี้หม่าล่าทั่วไปที่เลือกใช้วัตถุดิบพรีเมียม แต่จุดเด่นของเขาคือเมนูนี้แหละ ซึ่งก็คือจะมีสี่น้ำซุปที่คุ้นๆกันก็จะมีหม่าล่าแล้วก็ซุปมะเขือเทศ แต่ที่แปลกคือซุปข้าวโจ๊กแล้วก็ซุปสเต๊กแล้วก็ยังมีเมนูอาหารจีนด้วย วันนี้อันก็เลยขอลองเป็นซุปข้าวโจ๊กกับซุปหม่าล่า ซุปหม่าล่าก็จะมาผัดเครื่องหอมๆที่โต๊ะเลย แล้ววันนี้คือหิวมาก สั่งมาทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งปลา วันนี้เนื้อที่อันสั่งจะไม่ใช่ตัวพรีเมียม แต่ก็สวยมาก ส่วนหมูพรีเมียมจะเป็นคุจิบุตะ ส่วนวัตถุดิบอื่นก็ดูสดสะอาดน่าทานมาก และที่ภูมิใจนำเสนอมากก็คือ หมูทรงเครื่องกับข้าวโจ๊กอร่อยมากกะว่าจะกินแค่รองท้องก่อนกินสุกี้หม่าล่า แต่กลายเป็นว่าชอบมากกินไป3ถ้วย ตัวข้าวโจ๊กก็คือเนื้อเนียนมาก กินธรรมดาก็อร่อยกินกับซุปหม่าล่าก็แซ่บ กว่าอันจะได้เริ่มกินหม่าล่าก็คือเกือบอิ่มแล้วอะแต่ไม่ได้เรามาถึงที่แล้วเราก็ต้องลองกินให้หมด วัตถุดิบเขาดีจริงอะเนื้อปลาคือนุ่มเด้ง มีเป๋าฮื้อไต้หวันด้วย texture เหมือนปลาหมึกแต่ได้กลิ่นเป๋าฮื้อแปลกใหม่สำหรับอันมาก ส่วนหมูและเนื้อก็คือดีอยู่แล้วไม่พูดเยอะ แต่อันนี้ลูกชิ้นปลา มันเด้งนุ่มอร่อยมาก ใครว่าไม่เด้งดูเอา แต่สภาพอันวันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมารีวิวเลย กินข้าวเสร็จเราก็ต้องกินหวาน วุ้นน้ำหอมนี่เหมือนกินน้ำหอมเข้าไปเลย แนะนำอยากให้ลองและนี่คือราคาที่เราจ่ายไป